หมดแรงเลย หมดแรงเลยนะครับโอ้โห ลุยขับมอเตอร์ไซค์ลุยป่ามาโอ้โห บอกเลยนะครับสุดยอดเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับวันนี้ออกมาตามหากับข้าวนะครับตามหาวัตถุดิบนะครับด้วยเบ็ดหนึ่งคันนะครับกับเหยื่อหมักนะครับ ตั้งใจจะมาตกปลากด ก็คือฝายนี่นะเป็นฝายถ้าเป็น EP ก่อนเนี่ยก่อนนะครับที่ผมเดินสำรวจหมายตอนนั้นนะครับน้ำมันเยอะนะครับน้ำอยู่นู่นเลยครับก็ไม่ได้ตัวนะครับก็แห้ว ตอนนี้คือกลับมาดูอีกทีน้ำมันยุบนะครับน้ำมันยุบน้ำออก ใสๆแดงๆยังไงไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวต้องลองดูแล้วนะครับว่า จะ มีตัวหรือเปล่านะครับจะมีผลงานให้นาๆได้รับชมหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตกปลาสุขเฮฮากับลุงโจ๊กในเวลา2 ชั่วโมง <laughs> ไปลุย ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงมืดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ตัวนะครับ กินไป3-4ทีนะครับกินหลายทีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ตัวนะครับ ก็แห้วอีกนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องตามหากันต่อไปนะครับ ต้องตามหาปลากดกันต่อไปนะครับ <laughs> ช่วงนี้แห้วบ่อยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยแห้วเต็มถัง